สวัสดีค่ะดร.แต๋วก็ ฝันแล้วนะคะฝันแล้วก็เลยจะมาเล่าความฝันให้ฟังนะคะ ฝันเมื่อเช้ามืดนี้เองฝันดีมากเลยนะคะจะเป็นฝันที่เกี่ยวกับ สิงโตคำราม คือตอนที่ฝันเนี่ยไม่ได้รู้หรอกว่า คือไม่ได้รู้ว่าเป็นสิงโตหรอกนะแต่พอ มาลำดับภาพแล้วเนี่ยก็จะรู้แล้วว่าสิ่งที่ฝันนั้นคือสื่อถึงสิงโตคำรามแล้วสิงโตคำรามก็หมายถึง ประเทศอังกฤษอะที่เป็นพวกนักฟุตบอลนะคะแล้วทำไมเราถึงรู้ว่าเป็นพวกนักฟุตบอลก็เป็นเพราะว่าในฝันเนี่ยดร.แต๋วอะก็เอาโทรศัพท์มือถือ ถ่ายรูป น้องชื่ออังคณา นะคะแล้ว แบบแอบถ่ายไม่ให้กลัวเขาจะรู้กลัวเขาจะเห็นอะไรประมาณเนี้ยกลัวเขาจะเห็น ก็เลยพอไปสืบวันนี้เมื่อเย็นเนี่ยสืบค้นอินเทอร์เน็ตนะดูว่าเอ๊ะ สิงโตคำรามอะ มันหมายถึงอะไรก็เลย ได้คำตอบมาว่าเป็น ทีมฟุตบอลนะคะเป็นทีมฟุตบอลของอังกฤษนะคะ สวัสดีค่ะดร.แต๋วก็จะเล่าความฝันให้ฟังนะคะฝันเมื่อเช้านี้เมื่อเช้าก็คือวันอังคาร ที่ 25 มกราคม 2565 นะคะดร.แต๋วฝันเกี่ยวกับ การ ได้ยินเสียงคำราม นี่คือเสียงที่ดร.แต๋วได้ยินนะคะเมื่อเช้านี้พอดีเมื่อเช้าตื่นสักประมาณ6 โมงเช้านะคะก็ได้ยินเสียงนั้นคือในฝันนะดร.แต๋ววาดรูป เหมือนแบบวาดรูปสี่เหลี่ยมนะพอวาดเสร็จปุ๊บก็ได้ยินเสียง แล้วพออีกรูปนึงวาดอีกรูปนึงพอวาดเสร็จแล้วได้สี่มุมปุ๊บ ก็ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงอย่างนั้น ก็ เฉยๆนะในฝันก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าในฝันน่ะเราจะยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะแล้วในฝันต่อมาเนี่ย ก็คือหลังจากที่ได้ยินเสียงเรียบร้อยแล้วเนี่ยดร.แต๋วก็เห็นภาพว่าตัวเองเอากล้องเอาโทรศัพท์เนี่ยถ่ายรูป น้องอังคณา เหมือนแบบว่าพยายามถ่ายแบบไม่ให้อังคณาเห็นด้วยนะเพราะว่าเหมือนแบบไม่อยากให้เห็นน่ะแต่ใช้กล้องถ่ายนะคะ ฝันก็จบแค่นั้นฝันเมื่อเช้าเนี่ยจบแค่นั้น ต่อไปก็เราก็เลยไปนั่งทบทวนซิว่า ในฝันมันเป็นแบบเนี้ยมันมีเสียงคำราม มันมีเสียงดัง เราก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนเนาะเสียงแบบนี้เนาะ ก็เลยไม่ได้ยากสำหรับดร.แต๋วหรอกเพราะว่า รู้ว่าฝันต่างๆเนี้ยส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับพ่อขุนรามคำแหง แล้วทีนี้เราก็ ช่วงนี้มันช่วง ตรุษจีนนครสวรรค์กำลังแบบ อันซีนมากเพราะว่าที่นครสวรรค์เนี่ย ชาวจีนที่มาตั้งรกรากอยู่ที่นครสวรรค์มีมากแล้วก็ได้จัดงาน ไหว้เจ้าพ่อเจ้าแม่นครสวรรค์เนี่ยแล้วก็จัดตรุษจีนแบบอลังการ มาทุกปีทุกปีทุกปีเลยนะคะแล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จะต้องไหว้เจ้าที่นครสวรรค์ ดร.แต๋วก็เลยรู้ว่าอ๋อไอ้ที่คำรามคำรามเนี่ย อาจจะต้องเป็นสิงโตคำราม ถ้าไม่ใช่สิงโตคำรามก็เป็นมังกรเพราะว่าใช้มือในการวาดภาพสี่เหลี่ยมแล้วก็เห็นแบบ มีพอเสียงคำรามเสร็จแล้วก็จะมีเสียงคำรามนะแล้วก็เห็นแบบที่กรอบสี่เหลี่ยมนั้นน่ะก็จะเหมือนแบบเป็นส้มๆอะไรประมาณนั้นสีส้มๆนะมันเหมือนว่า มันอาจจะเหมือน สิงโตตัวนี้ก็ได้นะคะอันนี้คือสิงโตนะคะดร.แต๋ววาดสิงโตเก่งมาก สิงโตตัวนี้นะคะสิงโตตัวนี้เขาบอกว่าสิงโตเนี่ยเป็นสัตว์ที่เหมือนแมว อยู่กันแบบเป็นสังคมมากกว่า แมวป่าชนิดอื่นๆอันนี้คือสิงโตนะคะสิงโตก็เหมือนแมวไหมคะแมวน่ารักมากนะคะอันนี้คือแมวนะคะเขาบอกว่าแมว เขาบอกว่าสิงโตเนี่ยเหมือนกับแมวและทีนี้พอเราตีความเนี่ยถ้าฝันเห็นแมว อุ้มแมวจับแมวกอดแมวแมวจะแปลความได้คือ แมว5หมา6แล้วก็แมวก็คือเลข9เขาเรียกว่าแมว9ชีวิตแต่บางทีแมวก็ต้องเป็นเลข8เพราะว่าวันแมวสากล วันที่8นะคะแมวสากล วันที่8สิงหาก็เป็นวันแมวสากล วันที่29ตุลาก็เป็นวันแมวไทยนะคะถ้าฝันเห็นแมวเนี่ยจะตีความได้เป็นเลขทำนองนี้เลยนะคะและทีนี้ เมื่อเช้าเนี่ยฝันของเมื่อเช้าเนี่ยทำไมเราจึงรู้ว่า คือเป็นสิงโตก็เนื่องจากว่า เราใช้โทรศัพท์ vivo 1935 1935 ในการถ่ายน้องอังคณานะคะ แล้วทำไมถึงรู้ว่าเป็น สิงโตก็เป็นเพราะว่า สิงโตคำรามเนี่ย ที่อยู่บนเสื้อนักฟุตบอลน่ะนักฟุตบอลนะคะ ทีมสิงโตคำรามเนี่ยเป็นทีมชาติของอังกฤษเนี่ย สมเด็จพระราชินีควีนวิกตอเรียเนี่ยทรงมีพระบรมราชโองการอนุญาตให้สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศอังกฤษนะคะ ฟีฟ่าอะไรของเขาเนี่ย FA อะไรเนี่ยนะไม่รู้จักหรอก ก่อตั้งเมื่อพ.ศ. 2406 ค.ศ. 1863 เนี่ยให้นำตรา ประจำพระองค์อ่ะประจำพระองค์ของพระมหากษัตริย์เนี่ยนะไปติดอยู่ที่เสื้อของผู้เล่นนักฟุตบอลน่ะ ก็เป็นการลงแข่งครั้งแรกของทีมชาติอังกฤษกับทีมชาติสกอตแลนด์ที่ดร.แต๋วเห็น ในฝันก็คือว่ามีการเขียนรูปสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมแล้วก็แบบเหมือนมีเนี่ย มี สีส้มๆรอบๆอ่ะไอ้สีส้มๆอ่ะอาจจะหมายถึงพวก สิงโตนะคะแล้วก็อันนี้คือ สี่เหลี่ยมเนี่ยก็คือสกอตแลนด์อันนี้คือสกอตแลนด์นะคะ ตาสกอตนะคะแล้วทีนี้เราก็มาดูว่ารู้ได้ยังไงว่าเราแปลความผิดหรือถูกเราก็มาดูอย่างนี้นะคะน้อง อังคณาที่ดร.แต๋วถ่ายรูปนะคะอังคณาก็สื่อความถึงอังกฤษค่ะอังกฤษ แล้วประเทศอังกฤษเนี่ยก็มีดอกกุหลาบเนี่ยดูให้เป็นดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบเป็นดอกไม้ประจำประเทศอังกฤษนะคะดอกไม้ประจำประเทศอังกฤษ ดอกกุหลาบกุก็คือ9นะคะแล้วก็ สิงห์นะคะสิงห์มี3ตัวก็คือ39นะคะซึ่งก็ตรงกับ โทรศัพท์ดร.แต๋วเลยค่ะ1935แล้วเลข35เนี่ยหมายถึงพระพุทธเจ้าพระโคตมะโคดมเนี่ย ตรัสรู้ตอนอายุ35ตอนนี้เราก็ได้ความประมาณนี้แล้วนะคะทีนี้เรามาอีกอันนึงมาที่ประเทศไทย สิงโตคำราม คำรามรามคำถ้ารามคำคำราม ก็ไม่ใช่ใครละก็ต้องพ่อขุนรามคำแหง พ่อขุนรามคำแหงมหาราชพระองค์ประดิษฐ์อักษรไทยพ.ศ.
1826 รัชกาลที่ 4 ทรงพบหลักศิลาจารึก หลักศิลาจารึกที่ พ่อคุณรามคำแหงอ่ะ ประดิษฐ์อักษรไทยไว้แล้วก็แบบเขียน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 ไว้นะคะก็จะมีที่หลักศิลาจารึกอ่ะก็จะมีพยัญชนะ39ตัว มีสระ20ตัวแล้วก็มีวรรณยุกต์แหละเสียงเอกเสียงโทเนี่ยสองเสียงนะคะ39พยัญชนะ39แล้วทีนี้ พอมาสมัยพญาลิไทยพอมาสมัยของพระนารายณ์อ่ะ ก็ต้อง อะไรอ่ะพยัญชนะก็มีการพัฒนาขึ้นมาเป็น44ตัว ตาสกอตเนี่ย เหมือน สี่เหลี่ยมอ่ะสี่เหลี่ยมตัวเนี่ยก็สื่อถึง พยัญชนะ44ตัวก็ได้ พูดถึง เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยดร.แต๋วก็จะบรรยายถึง เรื่องของ อีกมุมหนึ่งในการที่แปลความนอกจาก เมื่อกี้เนี่ยที่เราแปลความเรื่องของสิงโตคำรามที่เป็นเกี่ยวกับฟุตบอลที่จะต้องมีทีมชาติอะไรแข่งขันกันนะคะ ฟุตบอลอันนี้ต่างประเทศ แล้วก็ต่างประเทศแล้วก็มาประเทศไทยประเทศไทยสมัยสุโขทัย เดี๋ยวอีกคลิปหน้าดร.แต๋วก็จะพูดถึงเรื่องของตรุษจีนนะคะ แห่มังกรเชิดมังกร อันนี้สิงโต และอันนี้จะเชิดมังกร เดี๋ยวอีกคลิปหน้าดร.แต๋วจะเล่าถึงการ เชิดมังกร แล้วก็เราก็จะได้เลขเด็ดจาก ประวัติของการเชิดสิงโตเชิดมังกรนะคะเลขตัวเดียวกันเดะเลยค่ะตัวเดียวกันเดะกับ อันซีนที่ประจวบคีรีขันธ์เลขเดียวกันคือเลข936 936นะคะอีกสักประเดี๋ยวเดี๋ยวดร.แต๋วก็จะเล่าให้ฟังนะคะสำหรับคลิปนี้ คงพอจะเข้าใจกันนะคะแล้วเดี๋ยวอีกนิดนึงก็ได้ ตอนที่ดร.แต๋วฝันว่าสอยต้นทับทิมอะลูกทับทิมแล้วก็มีครูประกอบอะคุณครูประกอบเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์มาตรงต้นทับทิมนะคะ อันนั้นคือเจ้าแม่ทับทิมแล้วก็คุณครูประกอบเนี่ยเขามีลูกสาวอะเป็นเพื่อนกับดร.แต๋วเนี่ยเขาชื่อกฤษณา อันนี้อังคณาอังกฤษนะคะแล้วลูกสาวครูประกอบเขาชื่อกฤษณาก็คือ ตรงนี้แหละค่ะ แล้วคุณครูประกอบเนี่ย ท่านก็สอนให้พวกดร.แต๋วเนี่ยเขียนภาษาไทย ลูกศิษย์ทุกคนต้องคัดมือ คัดลายมือให้สวย คุณลูกของคุณครูทุกคน ถูกคัดลายมือทุกวันเลยนะคะก็ สื่อถึง วันลายสือไทยเช่นกันนะคะลูกคุณครูประกอบแล้วก็คุณครูประกอบอ่ะเพราะว่าคุณครูประกอบเนี่ยเขาขับมอเตอร์ไซค์มา มอเตอร์ไซค์ก็เหมือนเป็นยานพาหนะ แล้วคุณครูประกอบเนี่ยเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของ ภาษาไทย รถคันนั้นจากที่เป็นยานพาหนะก็จึงมาเป็นพยัญชนะนะ เราต้องแปลความแบบนี้แหละ เพราะว่าถ้าไม่แปลความแบบนี้ก็ไม่ได้ค่ะต้องแปลแบบนี้ ถ้าฝันแบบดร.แต๋วเนี่ยต้องแปลแบบนี้อย่างเดียวเพราะว่าความฝันที่ดร.แต๋วเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นปรัชญาพอปรัชญาเนี่ยพอเราพูดถึงอะไรไปแล้วเนี่ยก็ มันจะโยงกัน ถ้ามีเลขหนึ่งตัวเนี่ยมันจะโยงกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยมันจะสัมพันธ์กันซึ่งเมื่อก่อนดร.แต๋วก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกเรื่องของปรัชญา แต่พอมาอ่าน ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9เนี่ยดร.แต๋วเข้าใจทันทีเลย เพิ่งจะมาเข้าใจเพราะว่าพระองค์บอกว่าความเป็นปรัชญาเนี่ยมันจะแบบจะเชื่อมโยงสืบเนื่องต่อกันไปเรื่อยๆมันก็จริงนะ พอเรารู้เรื่องนี้ปุ๊บเรื่องอื่น มันก็จะมาโยงมาโยงโยงโยงอย่างเงี้ยอย่างที่ดร.แต๋วแปลความให้ฟังเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าปรัชญา ความฝันก็เป็นปรัชญาดังนั้นถ้าใครที่มาฟังคลิปดูคลิปของดร.แต๋วอ่ะก็จะได้ ความรู้ในเรื่องของปรัชญาไปปรัชญาแห่งศาสตร์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีจ้า